สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ปูจะมาพูดถึงข่าวสอบตำรวจในปี 2566 ค่ะ ตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวแล้วก็เพจหลายๆเพจนะคะ แชร์ ข่าวการสอบนะคะ ในปีนี้ออกมารวมทั้งพี่ปูด้วย แต่พี่ปูไม่ได้แชร์ภาพ เดี๋ยวพี่ปูจะมาพูดถึงภาพนี้ค่ะ นี่คือการเปิดรับสมัครนะคะ ในปีนี้ ถ้ากำหนดการไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เดือนหน้าจะมีการเปิดรับสมัครจำนวน 620 อัตราด้วยกันค่ะ มีทั้งนาย10และนายร้อย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละตำแหน่งจะเปิดรับอะไรบ้าง เราต้องใช้วุฒิอะไรและแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่อย่างไรค่ะ สำหรับอย่างแรกนะคะ พูดถึงนายร้อยก่อน ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งพนักงานสอบสวนนะคะ จะรับเป็นวุฒินิติศาสตร์นะคะ ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงจำนวน 450 อัตราค่ะ ในตำแหน่งที่2นะคะ จะรับเป็นวุฒิบัญชีหรือทางพาณิชยศาสตร์นะคะ แบ่งเป็น2ตำแหน่งด้วยกัน ได้แก่ตำแหน่งตรวจสอบภายในและก็ตำแหน่งบัญชีนะคะ รวม2ตำแหน่งนี้ 40 อัตราด้วยกันค่ะ อันนี้คือในร้อยนะคะ ใครที่มีวุฒินิติศาสตร์ หรือวุฒิทางบัญชี หรือทางพาณิชยศาสตร์ก็รอแล้วก็เตรียมตัวได้เลย สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ถ้าไปพนักงานสอบสวน วิชาทั่วไปมีอยู่แล้วนะคะ ทุกตำแหน่ง พนักงานสอบสวนก็จะมีพวกกฎหมายนะคะ ไปลองดูได้พี่ปูทำไว้แล้วนะว่ามีวิชาอะไรบ้าง แต่ของใหม่จะมีอะไรอันนี้ต้องรอดูในประกาศนะคะ ส่วนของบัญชีพี่ปูก็เคยทำไว้ให้แล้วนะคะ ว่ามีวิชาอะไรบ้าง ก็ไปไล่ดูได้เลยค่ะ มาดูของชั้นประทวนกันบ้างค่ะ หรือว่าใน10ตำรวจนะคะ จะมีเปิดรับอยู่2ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกนะคะ ก็คือช่างอากาศยาน สำหรับช่างอากาศยานนะคะ จะรับจำนวน 30 อัตรา รับเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะ ผู้ที่มีวุฒิปวชนะคะม.6 ไม่รับนะอันนี้ รับปวช ช่างยนต์ ช่างกลนะคะ ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็ก สามารถสอบได้นะคะ อันนี้จะอยู่ในสังกัดของกองบินตำรวจนะคะ เป็นช่างอากาศยานค่ะ 30 อัตรา และตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ที่เป็นที่ฮือฮากันมากนะคะ เพราะว่าทุกๆปีก็จะมีคนแห่กันมาสอบเยอะ เพราะตำแหน่งนี้รับเป็นวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า ในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งวิทยาการอยู่ในส่วนของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจค่ะ ก็ หลายๆคนเนี่ยสอบถามมาว่าตำแหน่งนี้ทำงานอะไรเหมือนอก.หรือเปล่าวิทยาการนะคะอยู่ในส่วนของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเขาจะเรียกว่าสายงานอำนวยการและกลุ่มงานสนับสนุนส่วนนี้จะอยู่ในกลุ่มงานสนับสนุนนะคะตำแหน่งวิทยาการจะเป็นตำแหน่งผู้ช่วยนักวิทยาศาสตร์หรือเป็นคนที่ไปช่วยนายร้อยเวลาเราเห็นในข่าวอะค่ะที่ต้องไปเก็บพยานหลักฐานต่างๆนะคะหรืออาจจะช่วยพิมพ์ลายนิ้วมืออันนี้จะแตกต่างกับอำนวยการแต่สำหรับบางคนก็อาจจะได้รับมอบหมายไปทำตำแหน่งที่เกี่ยวกับเอกสารด้วยก็ได้นะแต่ทุกคนที่สอบตำแหน่งนี้ ต้องไปเรียนตวทนะคะก็คือเกี่ยวกับ การตรวจพิสูจน์หลักฐานอะไรพวกนี้นะคะต้องเป็นนะใครกลัวเลือดอะไรอันนี้ก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้ช่วยนักวิทย์นะคะจะเห็นอยู่ในข่าวบ่อยๆนะเสื้อสีฟ้าๆอันนี้นะคะคือตำแหน่งนี้100อัตรารับทั้งผู้ชายและผู้หญิง รับรวมกันนะคะในปีนี้ไม่ได้แยกชายหญิงถามมาเยอะเหลือเกินว่าผู้ชาย80ผู้หญิง20ใช่ไหมไม่ใช่รวมกันก็คือรวมทั้งหมดเลย100ไม่ว่าจะสอบเข้าไปได้เท่าไหร่อาจจะผู้หญิงได้80คนก็ได้ในรอบนี้นะคะหรืออาจจะได้ทั้ง100ก็ได้ผู้ชายร้อนหนาวๆนะในรอบนี้นะคะก็วุฒิม.6 หรือเทียบเท่านะคะจะเป็นปวชกศนก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะตำแหน่ง620อัตรานี้ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดือนหน้าเปิดรับสมัครแล้วจะสอบกันในเดือนมกราคมปี 2567 นะคะเตรียมความพร้อมให้ดีวิชาทั่วไปก็ไปอ่านมานะคะแล้วก็วิชาเฉพาะ ในการสอบครั้งนี้จะมีวิชาอะไรบ้างยังบอกไม่ได้ถ้าที่ผ่านมาบอกได้แต่ประกาศแต่ละครั้งเนี่ย พี่ไม่กล้าการันตีนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีอะไรส่วนรายละเอียดมันเปลี่ยนแปลงกันได้เราต้องรอดูประกาศในวันเปิดรับสมัครจริงนะคะมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ